โอ้ฉีถังฉีถังอ้าฉีถัง
นี่แฟนเธอเหรอ
อ๋อจริงสิขอแนะนำนะ นี่คือวังเก๋อที่เคยเจอที่โรงพยาบาลไงพวกนาย
อ๋อครับใช่ฮะ
อ๋อ
เนี่ยเกือบทำเจ้าเจ๋ขาหักจำได้ไหม
อ๋อ
ชิงวีเลิกพูดเรื่องนั้นเธออายเขา
ทำไมต้องพูดเรื่องนั้นด้วยเล่า
<laughs>
ไปเถอะ
เออไม่ต้องไม่ต้องผมเองนะผมทำเอง
ให้เขายกเธอเขาแข็งแรงมาก
เออใช่ ถูกต้องแล้วมา
นี่นี่นี่เอกสาร ฉันรู้ว่านายต้องจำได้ ไม่งั้นนายคงค้นกระเป๋าเดินทางฉันเละเลย นี่พอถึงบ้านก็อ่านซะโอเคไหมอย่าลืมอ่านไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวค่อยอ่านก็ได้
อ๋อโอเค
วังเกอร์คุณขับนะ
จ๋า ได้
จะบอกให้เขาซ่อมรถเก่งมากเลย
ซ่อมเก่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับขับรถด้วย
เขาเก่งก็แล้วกันน่ะไปเถอะ
อ๋อเออ เออ เธอนั่งหน้านะ
นี่
อ๋อชิงวี ฉันบอกพ่อเธอไปว่าไปรับเธอและจะส่งเธอกลับบ้าน
ฉันไม่อยากกลับอ่ะ รู้ไหมว่าตอนอยู่ดูไบเนี่ย ฉันไม่มีเงินซื้อตั๋วกลับมา ต้องขอบคุณวังเก๋อ ฉันถึงกลับมาหานายได้
ขอโทษที่ทำให้ลำบากนะ ชิงวีน่าจะบอกเราล่วงหน้าก่อน
ไม่เป็นไร เป็นหน้าที่ผม
ถึงจะล้มละลายเขาก็ไม่ควรยกเลิกบัตรฉันนะ
ล้มละลายเหรอ
ฉันไม่อยากกลับไป ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ พาฉันไปเที่ยวรอบโลกด้วย
อ๋อขอบคุณนะครับฝากส่งชิงอีกลับบ้านด้วยครับ บ๊ายบาย
วังเกอร์
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูแลตัวเองด้วยนะถึงบ้านแล้วบอกด้วย
อ่าฮะ
จะคิดถึงคุณนะ
อืม
บ๊ายบาย
傻瓜才会爱，我变得不像自己，是不是爱情会让人面不聪明？
เธอรู้ไหม ถ้าพ่อเธอล้มละลายเนี่ย สั่นสะเทือนทั้งเมืองแน่
ฉันไม่สนจะเป็นยังไงหรอก ฉันรู้แค่ว่า ฉันเจอคนที่ฉันรักแล้วล่ะ
ๆเฮ้ย
ไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอ เขาไม่สนเงินของฉัน เขาไม่สนใจตัวฉัน
อ๋อ งั้นคาดเข็มขัดซะ จะไปส่งเธอ ไปละไปละ
สวัสดีค่ะ
อืม เฉียวชู
ผู้ช่วยคุณได้ขอถอนเงินจากมรดกของบิดาในนามของคุณแล้ว แต่แม่ของคุณนำเงินออกไปเมื่อสองวันก่อนค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่แจ้งผม
เพราะว่าคุณได้ลงนามยินยอม และแม่ของคุณก็นำตาประทับคุณมา เพราะงั้นก็ถือว่าถูกกฎหมาย ประธานฉี
เจ้าจุ๋ยไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เธอดูผิดหวังตอนที่กลับไป
ตรวจสอบให้ที ว่ามีทรัพย์สินชิ้นไหนที่ขายได้บ้าง
คุณต้องการเท่าไหร่คะ
เอาไว้ก่อน ไว้ค่อยคุยกัน
เชิญค่ะ